สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel มื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณแม่สง่าครับผม คุณแม่สง่าเนี่ยก็เป็นคนผู้หนึ่งเนาะครับเนาะที่ฝันแม่นเพิ่นบ่ครับได้แทบทุกงวดครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวทองพูนมีโอกาสได้มาติดตามคุณแม่สง่าเนาะครับเนาะ ครับผม ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝัน และแนวทางดีๆจากคุณแม่สง่าก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ครับผมตอนนี้คุณแม่สง่าเพิ่นก็ได้นั่งถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้กับคุณแม่สง่ากันครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สง่าค่
อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณ
ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
แม่สง่าครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทั้งช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับผม
ค่ะก็มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่สง่าเป็นครั้งแรกคลิปแรกเนาะค่ะ
ครับผม
จ้า
ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นว่าเพิ่นฝันเลขว่าสันฝันแม่นพร้อม
ครับผม ได้ข่าวว่าคุณแม่นี่ฝันแม่นครับผม ก็เลยได้มาติดตามไปฝากท่านผู้ชมและ
ก็ฝัน
FC ทางบ้านครับผม
จ้า
ค่ะ คุณแม่ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนี่ยค่ะ
อันเรื่องฝันมันฝันมาตั้งแต่ตองหวดผลฝันมาสามสองคืนสามคืนมาคืนที่สามมื้อสิไปวัดนั่นก็ฝันว่า มีเขาแก่เขาเอาผู้ชายผู้หนึ่งสิเอาลงสิลงจากบ้าน ลงจากบ้านน่ะก็ลงจังไหนลงยิ่งเอียงมันคือนอนเห็นผู้ชายน่ะนอนนอนอยู่สิเพิ่นเอาลงจังซี่มันเป็นคือเป็นตาตกแท้ไม่แต่ตกแท้แม่ก็ได้ว่านั่นนะเป็นเอียงเอียงว่าตกซะเนาะตกซะเนาะเพิ่นก็ลอยปลุกลง ลงขี้ดินพุ่น
ค่ะ
ศพคนตายตกลงขี้ดินแม่นบ่ครับ
ศพคนตายแม่น ศพผู้ชายนั่น
อืม
ครับ
ตกลงขี้ดินนั่น เออแต่ก่อนๆก็ฝันเห็นแต่คนตายอัน 3คืนมาจักบ่ได้แต่เห็นนั่นนะแต่ว่า
ครับ
คืนมื้อสิไปวัดนั่นก็เห็นเป็นผู้ชายนั่นน่ะ ก็ฝันว่า ก็ว่าตายน่ะคือสิเอาลงจังซั่นบัด จนว่าจับขึ้นมา เพิ่นคือจังคนเฮือนข้างๆกันเฮือนพ่อใหญ่ผู้นี้ตาย
อื
เฮือนพ่อใหญ่พ่อใหญ่
อืมครับ
มค่ะ
สี
ครับ
เออ
3 คืนซ้อน
3คืนซ้อน
ฝัน
ฝันแต่เกี่ยวกับคนตาย
แม่น
แล้วคนตายนี่เป็นผู้เก่าอยู่บ่ครับ
อืม
หรือว่าคนใหม่ไปเรื่อย
ผู้ใหม่ไปเรื่อยแต่ว่าเห็นแต่ตาย
อืม แต่ว่าเห็นแต่คน
3 คืน
อืม
ตาย
ค่ะ
แม่น
ครับ
ฝันวนเวียนเกี่ยวแต่กับ
ฝันแม่นฝันทุกคืนทุกคืน
ค่ะ
แต่ว่าก็ พัดบ่ย้านแต่ว่าฝันอย่างในคนตายจังว่าเลขสิติดศูนย์บ่แม่ก็ได้ว่านั่นนะ
ค่ะ อื
เออก็คิดซื่อๆนี่ล่ะว่า
ม ค่ะ
อืม
แล้วถ้าให้คุณแม่ ตีเป็นตัวเลขล่ะคะ คุณแม่สิตีเป็นตัวไหน
โอ้ยกันตายก็ว่ามันศูนย์เนาะก็จักสิตีจั่งใดผู้ชายมันสิเป็นห้าหรือมันสิเป็นสี่หรือเป็น40บ่หรือสิเป็นจั่งใด
ค่ะ คนตาย
ก็ลองตีๆช่วยกันเบิ่งซั้นติ
ส่วนมาก เกี่ยวกับโลงโลงกับสี่เหลี่ยมเนาะ
สี่เออแม่นแม่ก็ว่าซั้นน่ะเออ
ก็สิเป็นสี่ บาดนี้
แต่ว่ามันเป็นผู้ชายนั่นติล่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้ชายนั่นก็
ถ้าเป็นผู้ชายนี่เป็นน้ำหาบ่ครับ
ผู้ชาย เป็นน้ำหามันนี่จะมาสิ50ซื้อไปจังซี่บ่
50บ่
อืม
40 50ไปจังซี่บ่
เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี่เพิ่นตีเป็นน้ำสี่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
อืม
ถ้าผู้ชายนี่เพิ่นตีเป็นน้ำหาบ่
ก็จังว่าตีๆซอยๆกันตั้งแต่ผู้ลางคนก็ฝันบ่คือกันเนาะลางคนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ลางคนก็ฝัน ผู้ชายเป็นจังอันจังนึงเห็นบ่เพิ่นฝันจังงูเพิ่นคนก็ว่าฝันเห็นปลาเพิ่นคนก็ยังว่าเป็น7 ผู้นึงว่าเป็น
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
8จังซี่นะ
อันนี้แล้ว
ค่ะ
ผู้เนี่ยต้องความแม่นนั่นนะ
แต่ความมักของแต่ละคนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่ก็ได้บ
อืมครับ
่กล้าสิตีอัน
อืมครับ
ว่าสิถือหรือบ่ถือแต่ว่าก็คิดมักแต่คือแต่40กับ 41
อืม
อืม
ตอน <laughs> ความหมายแม่มา
ถ้าให้มัก คุณแม่มัก
แม่น
40 กับ 41 เนาะ
แม่น
ครับถ้าซั่น
แม่น
ถ้านอก
ก็เอาตัวนี้ล่ะครับตัวแม่มักนี่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าสิถือบ่ถือก็บ่รู้จักตีซอยกันเอาว่าซั่นติเนาะ
ครับ ครับ
ถ้านอกเหนือจากนั้นก็ให้ FC เพิ่นตีเอาเนาะคุณแม่เนาะ
ซั่นตัว
ค่ะ
เพราะว่ามันฝันจังซั่นนั่นนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าคือ
แล้ว รอบที่ผ่านมาล่ะคะคุณแม่
รอบที่ผ่านมากับ อันผู้อยู่วัดนั่นเพิ่นฝันว่าแม่นั่น
ค่ะ
ไปเฮ็ดกฐินนำเพิ่นหมู่เขานั่นบ่ได้ออกนำเพิ่นว่าบาทแม่นั่นออก นำเพิ่น40 บาทแม่ก็ได้40กับ44แม่นได้
อื
อืม
เพิ่นฝันแม่บ่ได้ฝันแม่นอนบ่หลับเมื่อคืนมาเดินจงกรมเบิดคืนมื้อนั้นแม่นอนบ่หลับแม่ก็ได้เดินจงกรมศีลนั่นล่ะ
มค่ะ ค่ะ
ศีลมื้อเลขสิออกนั่นศีลพูดมากก็
อืมครับ
อืม
เลขออก มันมื้อคืนนี่ก็ฝันเห็น อยู่วัดเด้เมื่อคืนวันศีลน่ะขึ้น
อืมค่ะ
สามารถเนี่ยฝันเห็นเด็กน้อย2คน
ค่ะ
อืม
เด็กน้อยนี่ก็
เด็กน้อยสองคน
สุดท้ายนี่ล่ะ แม่นมันได้มาขึ้นเช้านี่มานี่ล่ะ
ค่ะ เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
มันเป็นแม่หญิง
ผู้หญิงน้ำสี่ค่ะ คุณแม่
ผู้หญิงนำสิแต่ว่าเด็กน้อยเป็นหยัง
เด็กน้อยเป็นหนึ่งแล้วเนาะ
กะหนึ่งค่ะ
มันสิ11บ่นี่ล่ะมันมีฝันหลายเทื่อ
ครับ
<laughs> นอนหลายฝันหลายบ่จะไปเชื่อปานใดความฝัน
11หรือบอกกับ14 เนาะ
ครับ
14เอาคือเอา14เอา77นำกันนำแหน่เพราะว่ามันเป็น1ลางเทื่อก็
อืม
เป็นไปได้อยู่ใดมันฝัน
1กับ7เนาะครับเนาะตัวเดียวกันเพิ่นว่า
แม่นแม่นนั่นน่ะก็จังว่ามันเป็นจังซี่ล่ะถือที่
ก็กัน
77บ่คะคุณแม่
แม่น
ก็กันไว้จักหน่อย
อืม
กันไว้จักหน่อย77
ครับผม
อืม77
1177กับ4004ของคุณแม่ที่มักเนาะครับเนาะ
แม่นคิด
ครับ
อืมค่ะ
ว่าสิ
ก็บ่หลายตัว
นี่
ก็บ่หลายตัวเนาะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝัน
จ้ะ
ของคุณแม่สง่าเนาะค่ะ
จ้ะ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
อ๋อบ่มีแล้วครับ
ค่ะ คุณแม่ล่ะคะ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
อันกะ <laughs> FC เพิ่นตีซอยกันไปซั่นล่ะอันไหนผู้ใดตีแม่นก็ตีไปเนาะเพราะว่าผู้
ครับ ครับ
อันนี้ลางเทื่อก็ฝันบ่คือกันผู้ลางคนก็ผู้ตีเก่งก็เก่งแท้เด้อเพิ่น
ครับ
ตีแม่ผู้เพิ่นตีเป็นนั่นเนาะ
ค่ะ
แม่ก็ฝันตีซ้ำ เคยตีแต่ว่าได้ซุงวดอยู่แต่ว่าบ่หลายดอกเทื่อละ50 บาทเทื่อละ
อืมแต่ว่าหัดหมาน
ค่ะ
หัดหมานคุงวดว่าซั่นซะ
ซุงวดบ่มีแบบ
หัดบ่ได้หลาย
ค่ะ
เป็นปี2ปีแล้วถือแต่ว่ามันนั่นจักสิอันนี้ก็ซื้อไปซั่นล่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่เพิ่นกับมานเกือบสุงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่สง่าหลายๆเด้อค่ะ ที่คุณแม่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
จ้า
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่สง่าเบิดสุขูสุคนค่ะ
โอ้ย จ้า จ้า
ค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณคุณ
ะ
จ้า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 
แม่สง่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันของคุณแม่สง่าของเฮาแล้วเนาะครับ
ค่ะ
บาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณแม่สง่าให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันครับผมว่าตัวเลขของคุณแม่สง่าของเฮามีตัวใดแน่ ครับผมสำหรับตัวเลขของคุณแม่สง่าก็มี4ขุมครับผม40 40 14 14 77 77 11 11ครับผมงวดวันที่1พฤศจิกายน2566เนาะครับเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับตัวเลขของคุณแม่สง่าของเฮาครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับตัวเลขของคุณแม่สง่าเนาะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ